แน่มาเพื่อนนี่เลย
อ่าตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบแล้วนะครับ
ห้า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
ก็น้องยังซ้อมอยู่ นี่ตั้งใจกันมากเลย เหงื่อแตกซิกเลยดูดิดูครับ
ห้าหก เจ็ดแปด
น้องมาน่ารำสวยมากนี่เคมีตรงกันมากนะทุกคน
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
<coughs> เดี๋ยวติดตามรูปสวยๆเนาะ
หนึ่งสองหลัง มือนี่มือต้องอยู่หลัง
มาแล้วก็เอียงข้างก็ได้
เพราะดังปกติเปิดเปิดเปิด ขึ้นแล้วคือว่าให้มันมาอยู่ทางหลังผู้หญิงสิเลยถ้ามันมัน
นี่นะฮะ สอดรู้สอดเรียนนะครับขออนุญาตยืมคำพูดของพ่ออาทิตย์มาใช้เนาะเด็กสอดรู้สอดเรียนนะหลายๆคนเคยตั้งคำถามนะครับว่า
ตัดหน้าผู้หญิงมัน
เออทำไม
พอพอพอตอนนี้ปุ๊บเร็ว
เรา โปอ่าเราโปรโมท
พอตอนนี้
เราเชียร์เฉพาะน้องฮักแพง
ปุ๊บแล้วก็ ปั๊บ
คนเดียวอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเรามาดูความเป็นจริงเนาะเอฟซี
บักหลาก็ต้องเฝ้าดิ ต้องเฝ้าออกมาดิอันนั้นมันสิ มันสิพัดกันมันมันสิไปบ่ได้
ที่ ติดตามน้องตั้งแต่แรกที่ดูช่องนี้เริ่มเสีหรือทุกๆช่องนะครับ
คือสำคัญก็ต้องเร็ว พอแต่ฮักเพลงจบปุ๊บ
น้องฮักแพงเนี่ยก็เป็นเด็กที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนสอดรู้สอดเรียนนะฮะ
ก็สิกลับไปต่อเลยเด้เนี่ยเห็นบ่ ยังไปต่อ หลายก็ต้อง
คือจะเข้าหาครู
ปุ๊บไปเลย
พ่อครูแม่ครูทุกๆคนนะครับ
ห้า
แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อครูแม่ครูน้องไม่เคย
ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่
เรียนร้องเรียนเล่นเรียนรำมาก่อน
ห้าหก เจ็ด
นะครับ
แปดหนึ่งสองสามสี่
คือความฝันของน้องก็คือว่า ขอให้หนูได้มาเป็นหมอรำ
ห้าหกเจ็ด
โดยมีพี่อุ้งอิงเป็นไอดอล
แปดกับหนึ่งสองสาม
นะฮะน้องก็ได้เดินหาตามความฝัน
บางเราต้องเปิดก็ได้
ทุกๆความฝันของน้องที่เดินมาก็คือ
เอาจังซี่อย่างเดียว
น้องจะ
เออ ไม่ต้องเปิดเด้อ
ก่อนที่จะเข้ามาเนาะ
เอาไม้มันสิได้ง่าย
ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปเนาะผมก็ขออธิบายสั้นๆเนาะ
ปรับมันได้ง่ายห้า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
น้องทักไปหาบอสโจนะซึ่งทางบอสโจก็ไม่ได้ออดิชั่น มานานมากตั้งแต่ช่วงปิดวงนะฮะแต่น้องก็
ห้า เจ็ด แปดหนึ่งสอง
คือมีความพยายามที่อยากจะทักหาบอสโจว่าหนูอยากจะมาออดิชั่น
ดันไปเลย ดันไปเลยเด้อ
จน
เบิ่งมันอีกซี่ในเบิ่ง
อ่าเราไปเล่นงานอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ
ใช่
อำเภอเสลภูมิน้องก็มากับแม่หลังห้านมารอออดิชั่นตอนนั้นน้องนั่งรอบอสนานมาก
ห้า ห้าหกเจ็ดแปดไม่เอาเอาไปเลยห้าหกเจ็ดแปด
จนบอสให้โอกาสน้องขึ้น sound check บนเวที
หนึ่งสอง
แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ดาวดวงใหม่นะครับ และบอสก็
ไป ห้าหกเจ็ดแปด
ได้บอกกับทุกคนว่าน้องฮักแพงคนนี้แหละ
หนึ่งสองสามสี่
จะเป็น นางเอกน้อยในสาวน้อยลำเพลินโชว์หมอลำน้องใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ก็ลงมือ
จะเป็น
จนต้องบอกว่า
นางเอกที่ชูวงนะฮะแต่ด้วยความว่าที่มาอยู่ในวงใหญ่คือน้องจะมาหาประสบการณ์เพื่อเตรียมที่จะไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์
ห้าห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่
และเราก็ได้เห็นความตั้งใจหลาย
ห้าโอ้ยมาหักเพลงมาบอก
ๆ อย่างของน้อง จนทำให้น้องเป็นที่รักของครูและ
ไหวไหวด้วย ไหวมาก
พี่ ๆในวง
ใช่ไหมจะขอเป็นผู้หญิงเนาะ
นะครับ แล้วก็เป็นเด็กที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนมากนะฮะเราก็จะเห็นประสบการณ์ที่
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
โอ้โฮ
ห้า
พูดยังไงดี
เจ็ด
คือที่ผม
แปด
ผมได้ใกล้ชิดน้องเนาะ
หนึ่งสองสาม
คือน้องเรียนรู้ตลอด
ห้า
เรียนรู้ตลอดดูสิครับเนี่ยเนี่ย
เจ็ด
เนี่ย เนี่ยน้องจะรำสวยมากนะครับ
แปด
ผมชอบน้องรำมากเลย นี่ นี่ครับ แล้วน้องมานะก็คือน้อง
เอาลองเบิ้ง
อ่า เอฟ ซีที่ยังไม่รู้จักมานะเนาะน้องมานะคือน้องชายที่ผมรักอีกคนหนึ่งเนาะ
จะเขากูเด้อ ห้า ห้า
สมัยก่อน แต่ก่อนเนี่ยผมจะถ่ายคลิปกับมานะเนาะด้วย
สามสี่ ห้าหก
หลังๆมาไม่ได้ถ่ายด้วยกันด้วยแบบ
เจ็ด แปดไปหนึ่งสองสามสี่กับห้า
เวลาไม่ตรงกัน หนึ่งผมมางานช้าด้วย แล้วก็ผมมีภารกิจด้วย ก็จะไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปด้วยกัน
เจ็ด
จะมาเจอกันก็คือ
แปดหนึ่งสองสามสี่กับห้า
ตอนเล่นงานแล้วผมก็จะเข้าหาน้องตลอดที่เต็นท์นะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรมากมายนะครับ
เจ็ด แปด
เพราะว่าไม่อยากรบกวนน้อง
ห้าหกเจ็ด
นะครับ
แปดเรียบร้อย แล้ว
ขอประตู
เจ็ดร้อยแล้วก็มารออันนี้
นี่แม่แม่มานะ
กำลังลังไหลมาอยู่เอาขอเชิญถอยดาวกันเลยที่โชคก่อน
เอฟแม่แม่มานะจะรู้จักผมดีเนาะนะ <laughs> ผมก็ชอบแกล้งน้องมานะก็ชอบแกล้งน้องฮักแพงด้วยนะฮะนี่น้องชายน้องสาวที่รักของผมนะฮะ
จากนี้ก็ผูงามสู่เบิงหมอรับ อ่ะปล่อยพี่น้องเข้ากาขอเชิญตอนนี้เด้อกำลังเลี้ยงคิวแล้วนะครับ
ก็อันนี้คือหมายเลขหนึ่งสองสาม ห้า
กำลังเลี้ยงคิวแล้วมาที่หลังก็จะเลี้ยงที่หลัง
เจ็ด แปด สองสาม
อ่าปล่อยพี่น้องเข้ากาขอเชิญเด้อร่วมทำบุญทำกุศล
ห้า เจ็ด แปดขึ้นบน
กับวัดจันทรสุทธาราม
สามสี่ล่างห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
เพื่อบูรณาวัดนะครับปฏิสังขรณ์
สี่
วัดว่างอารามนะครับนอก
หก แปดหนึ่งดีสอง
ร่วมทำบุญมื้อนี้ได้ผลาได้มีสงหลายนะครับขอให้พี่น้องเข้ากับขอเชิญตอนนี้
สี่ หก แปดหนึ่งสองสามสี่
กำลังไหลเข้ามานะครับ
ห้าหก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่
เออ กำลังเลี้ยงคิวกันอยู่
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
ขอพี่น้องเข้าเชิญนะครับเด้อ มีหลายสิ่งหลายอย่างของนี้แต่ของใหญ่ๆมีแต่ของ
สี่ หก แปด สอง
ยังอันนี้บ่มีติ
งามๆ สดที่นั้นยางมีราคาสูงนะครับขอพี่น้องเข้า
มันสองรอบเลย รอบนี้บ่ได้ท่าท่าแล้ว
ซุ่มราคาหน่อยๆก็จะเบิดแล้ว
รอบสอง
ซุ่มของน้อยนะ
รอบสอง
สี่ก็มา
ครับ
แม่ติ๋มมาดูลูกสาว
เบิดก็เบิดแล้ว
รอบสุดท้าย
แล้วเนี่ย
มีแต่ของใหญ่ๆครับขอพี่น้อง
รอบสุดท้ายเห็นที่สองเทีย แต่ว่ารอบแรกมันแปด
ขอเชิญนะครับเด้อเชิญตอนนี้ละ
ว่าไงคุณแม่
เดินทางไป
รอบแรกมันแปด
ลูกสาวลูกชายมาอยู่นี่ทั้งสองคนเลย
มอน เดินทางไปนอนพร้อม
ลูกสาวลูกชาย
แล้วทาคนเจอคุณยามันเกี่ยวว่า
นะครับ นม อุ้งอิงนะครับ
เพราะว่ามันเป็นคู่พระคู่นาง
เออก็ สาวสวยนะครับอุ้งอิงนะครับก็พระเอกนะครับที่มา
มันเดี๋ยวคู่ผู้หญิงมันต้องเขาคู่กันเบิด แต่ตอนนี้เอาท่าไผ่ท่ามันก่อนแต่ว่าได้ท่าแล้วมันต้องมาเชื่อมกันจังท่านี่
ปรากฏบนเวที หาพวกมันเป็นหน้าที่ให้น้อง
มันก็ต้องมีตรงนี้แหละ ปิดช่วง
หาพวกมันเป็นหน้าที่ให้น้องตลอดสอดแจงจ้างฟังเรื่องตั้งแต่สองคนไปนะครับ
มาไล่ไปก่อนเอาเปลี่ยนไป หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
หากคนให้น้องตา ลูกเรื่องไว้นะครับ ผ่านประตูเข้ามาประตูก็เลย
ห้า เจ็ดแปด ช่วงผู้ยิ่งขึ้นไป
ผู้บัตรผู้ตัวนะครับ
แต่ว่านี่เอาท่าเอาไปเอามัน
บริมีบัตรมีตัวนะครับขอพี่น้องผ่านเข้ามาเลยนะครับนอก
เอาเหลือตั้งแต่เขาคู่
ปัดดอกไม้ดอกเดียว
ห้าเอาขึ้นมาอีกนะ
นับแต่
ห้าหก
ยี่สิบบาทขึ้นไปนะครับหรือเก้าบาทขึ้นไปก็ได้นะครับนอก
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ขอพี่น้องเข้าทุกทุกคน
เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่
ถ้ามีใบลอยก็ไม่เป็นหยังนะครับ
ห้าหก เจ็ด
พาประตูเข้ามาเพื่อ
แปดหนึ่งสองสามสี่
ร่วมทำบุญนะครับนอก
ห้าหก เจ็ด แปดรอหนึ่งสองสามสี่
วัดจันทรสุทธารามจัดปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
หก เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
ปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการบ่มีโควิดนะครับนอก
ห้าหก เจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ลงห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
ผ่านโควิดมาแล้ว เลยจัดงานใหญ่ขึ้นนะครับ องค์จานหนึ่งองค์สองทุกปีทุกปีนะครับนอก
สี่ หก
มวลคืนกันไปด้วยหมอลำนะครับ
แปด สอง สี่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
หก แปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ถอยห้าหก
อุ้งอิงนะครับที่มาแสดงให้พี่ให้น้อง
เจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ถอยห้าหกเจ็ดแปด
ได้ชมกัน พระเอกนางเอกสาวนะครับนอกหาพวกมวลคืนให้พี่ให้น้อง
สอง สี่
กันมามือนี้บ่ผิดหวังนะครับนอก
หก แปด
ห่างปีมาโดนนะครับ
สอง สี่
หลังจาก
หก
จัดงานไปก็
อีก
หมอลำก็เปิด
อี
นี่ถามแม่ติ๋ม
แล้วสาวน้อยสอง
สาม
จับจองนะครับ
หลายๆคนเขาบอกว่า
เออหมอลำมาที่รอบ
หลายๆคนเขาบอกว่า ทำไมดันแต่น้องดันแต่น้องฮักแพงผมก็อธิบายไปว่าเราไม่ได้ดันนะน้องเขาเป็นคนสอดรู้สอดเรียนเอง
แม่น
เออนี่ต้อง
ว่า
แม่นค่ะอันนี้บ่ได้บ่ได้ดันบ่ได้ดันอีหลี
ถามถามแม่ติ๋ม
งานดอก
พี่น้อง เพราะว่า
เอ่อครับ
แม่ติ๋มเคยบอกแล้วว่ากับพ่ออาทิตย์
พ่อแม่พี่น้องกับเพื่อน
ไผสิมาเรียน
จะเบิกมือเบิกคืนเบิกไม่เบิกมือหลายทั้งเร่งก็ได้
ไผสิมาสอนรู้สอนเรียน คือแม่ก็ต้อนรับทุกคน แต่ว่าลูกบ่มาเฮาก็บ่สามารถสิไป ถ้าเกิดว่าเอ้ย
เรียกมา
คือบ่ไปเรียนนำแม่
เออ
ผู้นี้ เอ้า คือบ่ไปเรียนนำแม่
เออ
คือบ่ไปเรียนนำพ่อ มันไม่ใช่
เออ
มันไม่ใช่วิสัยทัศน์ของคนที่เป็นครูคนที่เป็นครูต้องรอให้ลูกมา
เออ
มาอยากเรียนนำ
เราไม่ได้ใช้เราเราไม่ได้เรียนแบบมัธยมประถมนะที่ว่าครูแบบต้องบังคับเด็กเรียนที่
แม่นจ้า
ครับก็
เด็กไม่สนใจเรียนแต่อันนี้คือเขาเรียนแล้วเขา
คือ
ประชาสัมพันธ์ถึงข้างหน้า
ได้
ถ้าเกิดว่าไปบอก
ประตูด้วยครับเด้อ
เกิดว่าคนคนนั้นเขาคิดว่าเขาเก่งแล้วล่ะ
ครับข้างหน้าประตูตอนนี้ขณะนี้
เออ
เขาจะไม่โกรธเราเหรอ
ก็
เขาจะไม่
เออ
มีแต
เออ รู้
เจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการ
ก็แสดงว่า เออบ่บ่พร้อมที่สิมาเรียน
ครับตั้ง
เออ
คันอยากมาเรียนก็ต้องมา
เทียบดอกไม้นะครับ
แม่
เออ
ดอกไม้
ก็บอกแต่ที่แรกแล้วว่า บ่ได้ดัน
ครับการ
เออ
เพราะว่าลูกเขาเขามันมาเรียนเอง
ทำรถนะครับรถปิกอัพจะเข้ามา
เออ
อืม เขามันมาเรียนเอง
เออ ใช่
ท่านคณะกรรมการ
เฮาแฮ่งอยากสอน
อยากสอนทุกคน
ดอกไม้เด้อ
อยากสอนทุกคนค่ะ
ครับ
อืม
ช่วงนี้ก็ทั้งเจ้าหน้าที่ยังบ่ทันมาก็
แม่เปิดใจเต็มที่เลยกับพ่ออาทิตย์น่ะ
ให้ถามนะครับให้ถามกันเจ้า
อืมอืม ไม่ใช่เฉพาะแม่คนเดียวพ่ออาทิตย์ด้วย
บ่แบ่งจ้า
เอาไปยัง
แล้วก็แม่ทุกๆคนด้วยแม่ปีแม่อะไรด้วยใช่
พ่ออาทิตย์ด้วย ทุกคนด้วย แม่ปีทั้งแม่ปีทั้งครูฝ่ายครูฝ่ายเราเราก็อาจจะ
ถ้าบ่มีธุระ จะเข้ามาจอดชมหมอลำ บ่ให้เข้านะครับเด้อ
บ่มีเวลามาสอนเพราะว่าเรามาค่ำ
บ่ให้เข้า
เรา
อืม
ประตูมา
เข้าเวทีหลังเวทีค่ำเพราะว่าแม่
ครับรถปิกอัพ
แม่ก็หัวแต่มาฮอดเดี๋ยวนี้
สามล้อ
อืม
บางมื้อแม่ก็มาเว้นแต่กว่านี้
อืม
ปิกอัพสามล้อมอเตอร์ไซค์
ห่าลางมื้อก็มาค่ำกว่านี้คือกัน
อืม
ครับถ้าเข้ามาแล้วมันจะ
แต่ว่าลูก เขาอยากเรียน
แออัด
อืม
แม่นสิมีแค่เวลายี่สิบสามสิบนาทีคือเขาก็อยากเรียน
นะครับ คันจอดไปมามันจะลำบากมันบ่มีหม้องจอดนะครับ
ไม่ได้อวยค่ะ
ให้หาที่จอดข้างนอก
เออไม่ได้อวย
บ่ได้เอียงบ่ได้อวย
จอด
ใช่ครับ
ไผนอกมัน
อ่ะ
ค่ะ
ยางเข้ามาเอา
นี่เนาะสรุปเราคุยกันหลายคนเนาะ
แม่นจ้าเข้าใจเด้
มาน้ำถนนคุยกันมา
อ
เป็นไงน่ารักป่ะ
เราแบบมันจังให้มาเอา
น่ารักน่ารัก
น่ารักไหม
นะครับมันจะให้มาเอาคน
ที่สุดเลย
ครับ
หกเจ็ด
ประชาสัมพันธ์ถึงพ่อพี่น้อง
แปดหนึ่งสองสามสี่
ครับ รถทุกชนิดนะครับบ่ให้เข้ามาภายในวัด
ห้าหกเจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่
นะครับเพราะว่าบ่มีหม้องจอดครับบ่มีหม้องจอดแท้
ห้าหกเจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับช่วงนี้ก็ เอ่อประตูประตูประตูเข้าคนกับ กำลัง เอ่อทำพิธีทางศาสนา
แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
เก็บตัว
สองรอบ
ยังถือบ่
สองรอบเนี่ย
ก็เมื่อกี้ก็ฟ้อนสองรอบด้วยเนาะ
รอบเดียว
อันนี้ไหม
อันนั้นสองรอบ
เออก็สองรอบมันก็ตรงกันแล้ว
อันนี้มันสองรอบเลย
เอาไหม
ไม่เป็นไรอยู่เต็นท์ก็ได้นะ
ไม่ดูพอพร้อมกัน
อันนี้กับสองอันนี้อันนี้กับสอง อันที่เรากับ
ตัวน้อยๆขี่ห่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอ น่ารัก
หนึ่งสอง
เสื้อที่ซื้ออยู่ตลาดนกฮูกให้
สี่ หก แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด สี่ หก แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
อันซ้อน
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
อันซ้อนพี่กับน้อง
ห้าหก
อืม
เจ็ดแปดหนึ่ง
มาเฮ็ดอันมา
ในครูพอดี
สอง
มา
พอดี
สาม
ได้คู่พอดีกันแท
ห้าหก
ใช่
้
ผมก็ฟันธงว่าเป็นจะเป็นต้นน้ำหรือมานะกันแน่เนี่ยผมฟันธงเลยว่ะ
แปด สอง ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ต้นน้ำก็จะสูงกว่าน้อง
มัน
ใช
โพด
ฮอดเต้นอยู่พี่น้องอันซ้อนลูกหลาย
่ ใช่ตอนแรกผมฟันธงว่าต้นน้ำกับ
อันซ้อนทั้งสองอืม
ห้า
ต้นน้ำกับมานะผมว่าจะต้องเป็นใครคนใดคนหนึ่งนี่แหละ
ลองซองเลยเห็นบ่
เออ
สาม
อันซ้อนแฮง
ห้าหกเจ็ดแปด
ลองซอง ลองซองพี่ออดแล้วฟังไม่รู้เรื่อง
ลองซองลองซอง
หนึ่งสองสาม
ลองซอง
ลองซองลองซองคืออะไร
เข้าใจไหมลองซองคือ
อ่าก็ต้องใส่เอาใส่
คืออะไร
แม่ลองซองคืออะไร
ลองซองคืออะไร
ไปนำกันออดหลอด
เที่ยงกัน
อ๋
ไปเฮี้ยงกัน
คู่กันลองซอง
อ
ลองซองเฮี้ยงกันลองซอง
ลอง ลอนซอนลอนซอน
บ่แม่นลอนซอนลองซอง
ลองซอง
เออ
ลองซองลองกองลองซองโอเค อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะฮะนี่อ่าดูนางพญาก่อนฮะนางพญาขาเด้าครับอ่ะ นางพญาขาเด้า
จำไว้ว่ารอบแรก
เออเอาเอาใครจะ
แอบ
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันหน้า